สวัสดีครับท่านที่เคารพรักครับขณะนี้ผมกำลังอยู่บน กำแพงเมืองโบราณของ นานกิงนะครับ นานกิงเป็นเมืองที่มีอายุ กว่า สองพัน ปีนะครับแล้วก็ เมื่อราว หกร้อย ปีที่แล้วหรือว่าสมัย เอ่ออยุธยาในสมัยพระเจ้าอู่ทองนะครับ เอ่อกษัตริย์จูหยวนจางเอ่อราชวงศ์หมิงก็ได้ สร้าง เอ่อกำแพงเมืองโบราณ อันนี้เอาไว้นะครับแล้วก็เป็นกำแพงที่ใหญ่แล้วก็ สมบูรณ์ที่สุดในประเทศจีนนะครับ นานกิงเนี่ยเคยเป็น เมืองหลวงของซุนกวนนะครับในยุคสามก๊ก เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วนะครับ ก็สภาพของกำแพงเมืองที่เห็นเนี่ยก็นับว่าสมบูรณ์ที่สุดในประเทศจีนแต่ก่อนเนี่ยมีระยะทางถึง สามสิบ กว่ากิโลเมตรนะครับแต่ว่าครั้นสมัยที่ญี่ปุ่นเข้ามาบุกจีนก็ได้ทำลายกำแพงเอ่อเมืองนานกิงโบราณนี้ลงก็เวลานี้ก็ทางการจีนก็ได้อนุรักษ์ไว้นะครับ เอ่อเป็นระยะทางที่ ยังเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบสาม กิโลเมตรนะครับซึ่งก็ เป็นกำแพงที่น่าสนใจนะครับถ้าท่านจะเห็นจากข้างหลังผมเนี่ยก็คือแนวบนกำแพงที่ เอ่อม้าเนี่ยนะครับสามารถ หรือว่ารถม้าเนี่ยครับสามารถวิ่งบนนี้ได้นะครับและกำแพงเนี่ยมี ไม่ใช่กำแพงอันนี้อันเดียวนะครับมีถึงสี่ชั้น ด้วยกันนะครับที่ก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ รักษาเมืองนานกิงให้เป็น เมืองที่สำคัญนะครับ หนึ่งในสิบของประเทศจีนครับ